สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาไปเที่ยวน้ำตกกัน ไปกันเลยค่ะ นี่ เราอยู่ที่ภูผาเทิบค่ะ เราจะเดินไปน้ำตกกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ อันนี้ข้างล่างนะคะ อันนี้ข้างล่าง อันนี้คือเราขึ้นมาข้างบนแล้ว นี่ทางเดินของเราก็จะเต็มไปด้วยน้ำนะคะ ฝนตกปรอยๆ นี่ค่ะ ไปกันเลยค่ะ ในระหว่างทางก็จะมีโขดหินเต็มไปหมดเลยค่ะ ไปต่อค่ะ ไปค่ะ เราเดินไปตามซอกหินนะคะ นี่ ซอกหินเล็กๆ เราก็ไปเจอก้อนหินใหญ่ทางโน้น สวยงามมากค่ะ นี่ค่ะ สวยงาม สวยงาม บรรยากาศฟ้าหลังฝนนี่สวยมาก อันนี้คือทางเดินเห็นไหมคะ เต็มไปด้วยน้ำ นี่ โอ้ เสียงน้ำ ฟังเสียงน้ำ ฟังเสียงน้ำค่ะ ฟังเสียงน้ำทุกคน อันนี้คือน้ำตกย่อยๆ ยังไม่ได้เจอน้ำตกใหญ่ อันนี้คือน้ำตกย่อยๆ ไปกันต่อค่ะ อะไร มีการเล่นด้วย
หมาไม่ได้อาบน้ำ
อย่านะ อย่าสะบัดใส่นะ อย่าสะบัดใส่นะ นี่ น้ำ เรายังไม่ถึง เราจะไปกันต่อ ดูน้ำ น้ำ น้ำ ดู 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 ขนาดยังไม่ถึงนะเนี่ย ยังมีน้ำตกให้ดูเลย ระวังนะ ระวังนะ ระวังลื่นค่ะ นี่ ฟังเสียงน้ำแล้วชื่นใจ โอ้ น้ำไหลมาเป็นสายเลย ไปกันต่อค่ะ ไปกันต่อค่ะทุกคน เราเดินไปกันต่อ นำภาพสวยๆ มาฝากทุกคนนะคะ นี่ ไปกันต่อ ช่วงหน้าฝนก็จะสวยมาก จะมีน้ำ นี่ ชมก้อนหินสวยๆ หินก้อนนี้ค่ะ กับก้อนนี้ นี่ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ เดี๋ยวรอชมน้ำตกค่ะ